วัสดีเราจะมาเล่นเกมนี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าประเทศไทยยึดได้ทั้งหมดเอเชีย เลือกมา โลก เลือกที่เกิดได้เลย
สาธุขอให้สิ่งที่ไม่ดีในกลุ่มของข้าพเจ้านะออกไปด้วยเถิด อ้าวอ้าวก้าวไปไหนวะ อ๋อ เมื่อกี้มันอธิษฐานว่าอะไร ขอให้สิ่งที่ไม่ดีในกลุ่มของข้าพเจ้านะออกไปด้วยเถิด แค่นั้นแหละในกลุ่ม ใช่เจ๊ โอเคไป เอากอกกอกกอก
เกมบิงโก อี พี สอง ทีม
ปีใหม่แล้วแต่เรายังไม่ได้แกงนามิเลย
อืม
นามิเวอร์ชั่น no หน้าอก
อืม
เฮ้ยมันก็ดูมันดูน่ารักอยู่อะนะมันเฉยๆอะอยากให้นา
เสียเอาติดแบบไหน
แบบแห้ง
มิมีหนวดจิ๋มหนวดจิ๋มเป็นยังไงอย่างนี้ป่ะ
เอาแบบน้ำหรือว่าแบบแห้ง
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
แบบแห้ง
อยากให้นามิหัวล้าน
แบบแห้ง
หัวล้านมาอีกแล้วนะครับจัดไปเรามาแกงอยู่แล้ว
อืม ครับ
อื้อหืออืมได้อยู่ได้อยู่ผมสีดำมันหัวล้านแล้วจะทำยังไงให้ผมมันสีดำวะเอางั้นใส่ผมให้หน่อยแล้วกันนะนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วกัน
จีเอาทิชชู่เปียกให้แม่หน่อย
อะไรแม่
จัดไป
ทิชชู่เปียก
อยากให้นามิตาตีครับ นามิตาตียังไงวะ อยากให้มีคิ้วแบบซันจิ ตาตีมีคิ้วแบบซันจิ อย่างนี้ป่ะ
อืมเริ่มแล้วอะไรที่เหมือนกับ
ปีใหม่แล้วแต่เรายังไม่ได้แกล้งนามิเลย
ช่วง ของรัตนโกสินทร์เนี่ย
นามิเวอร์ชั่น no หน้าอก เฮ้ยมันก็ดูมันดูน่ารักอยู่อะนะ มันเฉยๆอะอยากให้นามิมีหนวดจิ๋มหนวดจิ๋มเป็นยังไงอย่างนี้ป่ะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อยากให้นามิหัวล้าน หัวล้านมาอีกแล้วนะครับ จัดไปเรามาแกงอยู่แล้ว อื้อหืออืมได้อยู่ได้อยู่ ผมสีดำมันหัวล้านแล้วจะทำยังไงให้ผมมันสีดำวะอ่ะงั้นใส่ผมให้หน่อยแล้วกันนะ
อืม
นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วกัน จัดไป อยากให้นามิตาตีครับ นามิตาตียังไงวะ อยากให้มีคิ้วแบบซันจิ ตาตีมีคิ้วแบบซันจิ อย่างนี้ป่ะ
อืมยึดให้หมด
ปีใหม่แล้วแต่เรายังไม่ได้แกล้งนามิเลย
ยึด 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 ประเทศอะไรก็ยึดเลยเขียนว่าไทยแลนด์อยู่เราก็ต้องยึด
รักก็คือ รักก็คือรักหลง ก็คือหลงถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
คิงดอมจีน ไม่น่าใช่มั้ง
เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกิดแต่น้ำตาใจสลายและลง ไปใต้
ประเทศไทยกลายเป็นมหาอำนาจแล้วใน นี้
รักก็คือ
แท็กอันนี้มาเยอะมากแล้วเปิดซีซั่นมาก
ตะลิงติงติงตะลิงติง
หลายคนน่าจะเคยเห็นคุณไอซ์นะคะ จากช่องโกดังพิศวง
แม่คุณเป็นสายไหนเมื่อวันเด็กมาสายที่หนึ่งสายลุยมีงานที่ไหนแม่ก็จะพาไปจะขึ้นเขาลงน้ำบนฟ้าแม่บอกแม่มาแม่พร้อมจัดเต็มสายที่สองสายเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบแม่งานมีกิจกรรมอะไรแม่ก็พร้อมดันหลังลูกไปเข้า ร่วมทันที ถึงจะตกรอบอีกสักกี่ที่ไม่เป็นไร ถือว่าเราเอาประสบการณ์สายที่สามสายพาไปกินของฟรี งานไหนมีอาหารดีๆแม่ก็ไม่พลาดที่จะพาไปนู่นไงหนูเอาให้เต็มที่ของก็แจกฟรี
อืม ก็ต้องรอให้มันยึดไป
สายที่สี่สายนักล่ารางวัลคนมีความสามารถเป็นแม่ก็ต้องเป็นผู้ผลักดันเข้าไปแข่งกับเพื่อนๆเลยสิรางวัลนั้นต้องเป็นของเราสายที่ห้าสายไม่อยากไปลูกจะไปลำบากทำไมรถก็ติดคนก็เยอะแยะอยู่นี่แหละเดี๋ยวแม่พาไปกินชาบูแล้วแม่คุณล่ะสายไหนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย
โอ้ให้มันยึดกรุงเทพมหานครไป ยึดมัน ให้ประเทศไทยยึดให้หมดเลย ประเทศไทยจะมีจังหวัดเพิ่มขึ้นตั้ง
ทำอะไรอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ พร้อมก็หล่อนเนี่ยก็เด็กขาดสารอาหารที่เอธิโอเปีย กินไปก็เสียของเปล่าใส่หัวไปเลยค่ะทำไมนักเรียนโรงเรียนนี้ถึงได้แต่พวกโลโซโลซ่งไม่เข้าใจเลย
แล้วก็ยึดประเทศสุดท้ายรัสเซีย
เฮ้ยดูนั่นสิ
อย่าลืมยึดสหราชอาณาจักรด้วย
แล้ว เด็ก
ความจริงผมเดาไปมั่วๆหน่อย
ข้าวสิ
มันเขียนว่ามองโกอีสเตอร์เลย
ตัวยังกระหมี
โอเคประเทศไทยยึดได้หมดแผ่นดินใหญ่แล้ว
ข้าห่อหมี
โอเคผมขอลาไปก่อนนะครับ
กิน
บาย
หมาเน่า